สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอะอยู่กับช่อง Poly and Fun Family กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาแก้รูบิกหกลูกเป็นรูปธงชาติตามใจผมเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย อินโดนีเซียครับ โปแลนด์ครับ ยูเครนครับ เอาเป็น ประเทศญี่ปุ่นครับ ไทยครับ ลาวครับ นี่ ทั้งหมดหกประเทศนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ นี่ โอเคครับทุกคน ใครอยากให้ผมทำรูปธงชาติอีโมจิอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย